มือซ้ายมือซ้าย
รถขึ้นมาเลย
ซ้ายก่อน
ข้างตัวของเขา
โอเคไปแล้วไปเลย
ซ้ายไปซ้ายไป เบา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 
มันเป็นธรรมดานนนยกนน เหตุการณ์ปกติครับตอนนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ
สุดยอด
เดี๋ยว ลงก่อนเลยอ่ะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวจะพี่ขึ้นเลย
ซ้ายซ้ายซ้ายไปซ้ายไป
โอ้ยยังเหาะอ่ะ
กระจาย
ดับเครื่องเขาไม่ดับ
เออ
ที่บ้านก็ใช้วีไปเอา
โอ้แล้วใช้
มันแรงเกิน
มันออกซ้ายมันไหลไม่ต้องรีบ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 ยิ่ง
ไม่ใช่ยกให้มันขึ้นห้ลัง
โอ
ทับทับทับ
ได้ได้ครับ
ทับลงไปขีดดีทีมามาให้กูดี
เอากำเบรกไว้กำเบรกหน้าไว้หน่อยกำเบรกหน้าไว้หน่อย
ก็ไม่เคยนะไหม
อันไหน
โอ้
คันกองยาวเนี่ยข้างหน้าข้างในครับ
มีคนลงมาแล้วไม่ใช่นะ
ข้างใน
เอาแล้วค้างอยู่กูไม่
ขันขาวทับขันขาว
บอกพร้อมยัง
เมื่อกี้มีใครวิ่งลงมาแล้ว
หันหันหัวไปงุ้น กำอ่ะกำนะหันหันหัวไป ทำท่าทาง
พี่ อันนี้เอาเอาคันนี้ขึ้นก่อนดีกว่ามั้งพี่เอาคันนี้ไปก่อน
วางไว้เงี้ยตั้งไว้เงี้ย ทำไว้
เอาเอาของพี่ตีขึ้นก่อน
โอ้ยน้ำมันไหลไว้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหลังพิงเอาหลังหลังพิง
เดี๋ยวนะผมจะเอาล้อน้ำมาด้วยนะ
เจ้าคันนี้ก่อนคันนั้นเบรกไว้ก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ใช่มันขึ้นลายกว่าถ้าน้ำไม่สะบัดจะไปได้แล้ว
มันเลยตรงนี้
เนี่ยลายนี้มันยกไงเมื่อกี้วิ่งเขายกกันแหละ
มันมันต้องไปลายนักตีด้วยเนี่ยถึงจะขึ้นได้
ไม่ได้ไม่ใช่ เอาขึ้นมาเนี่ยแล้วยืนหน่อยไม่ให้ยกล้อนะมันก็ไปแล้วพอพอน้ายกล้อมัน
ไปใช้สแตนเล่ไม่เกียร์แฟน
ไปขวา
เฮ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอละขึ้นไม่ได้แล้ว
บอยบอยที่พี่ยันเนี่ย
เฮ้ยหมดแรงอ่ะใครเอาต่อไปหน่อยดิ
บอยที่พี่ยัน
หมดแรงว่ะ
แรงก็ทิ้งไว้เนี่ยแหละ
ทางนั้นเอาแผ่นบอกอยู่นี่เหรอ
เจ็บก้นป่ะนะไทยเจ็บก้นป่ะ
เดี๋ยวหน้าค่อยมาเอา
ครับขี่ได้ครับเนี่ย ขึ้นเนี่ย
ขี่ได้
เกียร์หลุด
ติดแบบนั้นนะลองตัดมือดิลองตัด
สตาร์ทมือไม่มี
ไม่มีเหรอ เอาตั้งลำรถก็ได้มั้ง
ไอ้โต้ก็ได้มึงอ่ะ
สูง
เดี๋ยวจะช่วยกันจับไม่เป็นไร
ร้อยสิบแปดผมขี่ไม่ได้เลยผมยอมรับเลย
เดี๋ยวที่ยกท้ายมา
พอพอขากระดกก็ผมก็ล้มอย่างเดียวเลย
เอาฟังไว้ก่อนก็ได้
ฝางไว้นิดนิด นั่นแหละแค่นั้นแหละ
แขนเจ็บ
เดี๋ยวขึ้น
เลย
ขึ้นเลย
ไม่ใช่มันไม่รู้ว่ารถมีฝางไง
เอา ลองดู ใคร
ขึ้นเลย
ไม่ว่างเหรอเกียร์ไม่ว่าง
เกียร์หนึ่งอย่างเดียว
เกียร์กัน บีบขาสตาร์ทได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ไหมสตาร์ทรถ กำคันได้ไหมพี่ชัย
ทางยากแย่แล้วปลดว่างไว้นั่นแหละว่างไว้
ไม่วาง
ม้วนมีม้วนผมไม่ได้